สวัสดีค่ะ พามาดูบ้านค่ะ บ้านสวนออสเตรเลียนะคะ ในวันฝนตกค่ะ อยู่แบบบ้านๆนะคะ อยู่ในโลคอลค่ะ เป็นแบบชนบท ตรงนั้นจะเป็นที่เขาเลี้ยงหมาค่ะ ไปใกล้ๆตรงนั้น มีหมาตัวหนึ่ง หมาขี้เหงาตัวหนึ่งค่ะ น่าสงสารจัง วันนี้จะเป็นอากาศครึมๆนะคะ อากาศจะครึมนิดหนึ่งค่ะ วันฝนตก เดี๋ยวพามาเดินเล่นสวนนะคะ โอ้โห เฮ้ย มันหักไหมเนี่ย น่าสงสารจังเลย จะหักไหมเนาะ จะต้องหาไม้มาค้ำเอาไว้เนาะ ส้มเขียวหวานนะคะ นี่แหละค่ะ เก็บกินวันละลูก เป็นส่วนหนึ่งในสวนของเรา ตอนนี้ฝนก็เพิ่งจะตกปล่อยๆนะคะ ส่วนเล็กๆค่ะ จะปลูกล็อกเก็ตไว้ ก็ผักบกชอย เป็นผักกะหล่ำของคนจีนนะคะ เล็กๆ อันนี้ก็จะเป็นกะเพราควายค่ะ เดี๋ยวเราจะตัดให้มันเป็นต้นเล็กๆ ให้มัน ให้มัน ไอ้นี่ ขึ้นมาใหม่อีก แตกออกมาใหม่นะคะ เดี๋ยวพาไปดูไก่กัน เฮ้ย เห็นมัน เห็นอะไรมันง้างออกเนาะเดี๋ยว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  มันมีอะไรง้างออกเนาะ มันอยากจะออกมาเต็มที่แล้วค่ะ อยากจะออกมาเต็มที่แล้วค่ะ พวกมัน ออกมาทางนี้ลูก มาทางนี้ทางนี้ Come on เอ้ยทางนี้เลย โอ้โห สุดยอดไปแล้วใช่ไหม Busting to come out Up there we go there we go ตัวนี้ขามันเจ็บค่ะเนี่ยน่าสงสารมันมากเลย มันวิ่งไปแล้ว มันวิ่งไปแล้ว เดี๋ยวเราค่อยทำความสะอาดรังมันค่ะ ที่นอนของพวกมัน เดี๋ยวเรามาทำความสะอาด แต่ตอนนี้เราจะไปเก็บไข่กันก่อนนะคะ ไปก็เก็บไข่ดูซิไข่ได้สี่ใบค่ะวันนี้ อันนี้จะเป็น fake egg ไข่ปลอม อันนี้จะเป็น real ค่ะ โอเค เดี๋ยวเราเอาไข่ real ออก แล้วก็เอาลังไปตากนิดนึง ตากแดดนิดนึงค่ะ โอเค เราได้แล้วค่ะ Let's go. ไข่ for the day.